ジョジョの奇妙な冒険オールスターバトル R。
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel JUSUN กันด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็จะเป็นการรีวิวตัวละครจากเกม JOJO All Star Battle R เช่นเดิมนะครับผม และคลิปนี้เราก็จะมารีวิวความสามารถ Stand การต่อสู้ของตัวละครที่มีชื่อว่า Funny Valentine จาก JoJo Steel Ball Run ครับผม ก็เหมือนเดิมนะครับผมก่อนจะเข้าเนื้อหาหลักของเรานะครับผมเราจะมาทำความรู้จักกับตัวละครตัวนี้กันคร่าวๆสักนิดหนึ่งนะครับผม Funny Valentine ประธานาธิบดีคนที่ ยี่สิบสาม ของสหรัฐอเมริกา อายุ สี่สิบแปด ปี เป็นผู้อยู่เบื้องหลังการแข่งขัน Steel Ball Run โดยมีจุดมุ่งหมายที่แท้จริง เพื่อรวบรวมชิ้นส่วนซากนักบุญให้ครบเพื่อผลประโยชน์ของอเมริกา มีความสามารถ Stand ที่ชื่อว่า ดี โฟร์ ซี หรือ Dirty Deeds Done Dirt Cheap นั่นเอง ก่อนเข้าสู่เนื้อหาขอออกทะเลอีกสักนิดหนึ่งนะครับผม พอดีมีคนถามว่าโหมดออนไลน์หาห้องยากหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทดสอบให้ดูกันนะครับผม
条件を決めろ。面白いぞ。
นะเจอแมทแล้วครับผม ในคลิปนี้หาห้องง่ายนะครับ แต่พอผมเลิกอัดคลิปไปแล้วผมกลับเข้ามาอีกทีหนึ่งหาห้องก็พอสมควรบางทีก็ไม่เจอเลยนะครับเอาเป็นว่าแล้วแต่ช่วงเลยดีกว่านะครับผม บางเวลานะครับผมไม่แน่นอน มาในส่วนของการเลือกตัวละครนะครับผม สีชุดตอนเริ่มเกมจะมีให้ใช้สีขาวกับสีชมพูให้เลือกสองสีนะครับ ถ้าชุดสีอื่นลายอื่นๆก็ต้องไปปลดล็อกเอาเช่นเดิมนะครับผม เดี๋ยวท้ายคลิปมีให้ดูเช่นเดิมครับ ในส่วนของท่าเดินนะครับแกก็จะเดินมือคุมหัวนะครับ ถ้าหากเราเดินปกตินะ ส่วนท่าวิ่งก็จะพุ่งเข้าไปใส่เหมือนตัวละครตัวอื่นๆเลยครับผม ถ้าตี basic นะครับผม ถ้าเรากดเป็น combo ย้ำๆปุ่มเดียวก็จะเป็นการเอาปืนรีวอลเวอร์ออกมายิงนะครับผม ปุ่มโจมตีตัวต่อไปก็จะเป็นการเอาหมัดตีธรรมดานะครับผม ในส่วนของท่าโจมตีหนักก็จะเป็นการให้ Stand ออกมา burst กะโหลกฝ่ายตรงข้ามนะครับผม ในส่วนของท่าจับทุ่มก็จะเป็นการให้ ดี โฟร์ ซี โยนขึ้นไปบนฟ้าแล้วต่อยอีกทีหนึ่งนะครับผม
お前は邪魔している。
ส่วน skill พิเศษก็จะเป็นการหายตัวเข้าไปในธงนะครับผม เราสามารถกดโจมตีได้นะครับ แต่ผมไม่ได้กด มันกดติดยากมากเลยครับท่านี้หรือเป็นเพราะผมไม่ได้ใช้จอยมันเลยอาจจะกดติดยากหน่อย ผมก็จะพยายามอัดท่าพิเศษมาให้ทุกท่านดูเรื่อยๆนะครับ ถ้าหากกดติดนะครับ ซึ่งมันกดติดยากมากจริงๆครับ ใช้คีย์บอร์ดเล่นต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม
お前は邪魔している。
เข้าสู่ท่าไม้ตายก็จะเป็นการพาคู่ต่อสู้ไปยังมิติคู่ขนานนะครับผมเพื่อไปเจอกับตัวเองในอีกมิติหนึ่ง
光栄に思うがいい。隣の場所に自由に入ってこれるの
แล้วสองคนนี้ก็จะดึงดูดเข้าหากันแล้วก็แตกตามระเบียบ
この私の能力だけだ。
ส่วนเฮียฟันนี่ไม่เป็นอะไรนะครับเพราะแกเป็นเจ้าของสแตนครับ
ゆっくり味わえ。
เราสามารถเก็บซากที่อยู่บนพื้นได้นะครับเก็บได้มากสุดสามอันพอเก็บครบแล้วตัวละครเราก็จะออกแสงออร่าสีทองนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่ามีความสามารถอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่ได้อ่านมาต้องขออภัยไว้อีกรอบนะครับผม
お前は邪魔している。
ในส่วนของการซื้อนะครับก็จะมีท่าข่มศัตรู A ถึง E เช่นเดิมนะครับแล้วก็จะมีท่า Victory A ถึง E เช่นกันนะครับ ในส่วนของสีเสื้อตัวละครก็จะมีสีเหลืองแล้วก็สีขาวให้ซื้อนะครับแบบในมังงะ ส่วนเสื้อตัวนี้จะปลดล็อกในโหมดเนื้อเรื่องนะครับเราต้องเล่นโหมดเนื้อเรื่องแล้วปลดล็อกมันให้ได้ก่อนนะครับผม หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆของคุณผู้ชมได้รับชมกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็จากกันไปกับการต่อสู้ระหว่าง Funny Valentine กับไจโรเซเปลี่นะครับผมขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาจนถึงตอนนี้แล้วก็ดูจนจบกันด้วยนะครับผมตัวละครน่าจะเป็นตัวละครไหนก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
お前は邪魔している。かなりムカついたぞ。かなりムカついたぞ。お前は邪魔している。
メキシコからの向かい風だぜ。
生徒、かなりムカついた。かなりムカついた。光栄に思うがいい。この隣の場所に自由に入ってこれるのは、この私の能力だけだ。ゆっくり味わえ。やはり一歩上を行ったね。